ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรนะครับหัวข้อวันนี้นะซื้อพันธบัตรออมทรัพย์นะครับรุ่นอายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะถ้าเกิดได้รับการจัดสรรนะจะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วเท่า รวมแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับใช่หรือไม่แล้วมันได้มายังไงคำนวณแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่พันธบัตรออมทรัพย์นะครับของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่สองนะครับเตรียมพร้อมที่จะจัดจำหน่ายกันนะครับใน เริ่มเริ่มวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผ่านช่องทางแอปพลิเคชันนะครับ Wallet สบมผ่านเป๋าตังนะครับแล้วก็มีช่องทางของ หก ธนาคารหลักนะครับซึ่งจัดจำหน่ายนะครับให้กับประชาชนทั่วไปด้วยวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ หก ธนาคารหลักได้แก่ธนาคารกรุงเทพนะครับกรุงไทยกสิกรไทยนะครับไทยพาณิชย์นะครับ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยแล้วก็กรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับซึ่ง พันธบัตรนะครับในรอบนี้นะครั้งที่สองปี สองห้าหกเจ็ด มีการจัดจำหน่ายนะครับให้ประชาชน สอง ชุดด้วยกันชุดที่หนึ่ง อายุ ห้า ปีอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับชุดที่สอง อายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งเปิด ขายนะครับเปิดจัดจำหน่ายผ่านตัวแทนหลัก หก ตัวแทน ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด สาม วันเท่านั้นนะครับเริ่มลงทุนง่ายๆเพียง หนึ่งพัน บาทไม่จำกัดวงเงินซื้อ ขั้นสูงนะครับแล้วแถมการจัดสรรนะครับเป็นการการันตีว่าทุกคนจะได้พันธบัตรอย่างแน่นอนด้วยการจัดสรรแบบ small lot first นะครับแค่ว่าไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะได้เต็มวงเงินที่คุณจองซื้อไว้หรือเปล่านะเพราะบางคนจองซื้อ สิบ ล้านบาทอย่างเงี้ยนะครับแต่จัดสรรได้จริงๆคือคนละ สอง ล้าน สาม ล้านอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะนั้น เงินที่คุณจองซื้อเอาไว้นะถ้าไม่ได้ถูกการจัดสรรนะครับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ก็จะโอนเงินเหล่านั้นคืนกลับไปยังบัญชีนะครับที่ ที่บัญชีธนาคารที่คุณได้จองซื้อเอาไว้นั่นเอง ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับด้วยวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทนะครับมีรุ่นเดียวคือรุ่นอายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจัดสรรแบบ first come first serve นะครับคือมาก่อนได้ก่อนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือมีการจัดสรรทั้งหมดนะครับสาม เอ่อ สองช่วงก็คือช่วงที่หนึ่งนะครับสำหรับบนแอปเป๋าตังนะวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเท่านั้นนะครับบนแอปเป๋าตังเนี่ยจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ นะจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนถ้าคุณจองซื้อไม่ทันเป๋าตังนะครับประชาชนทั่วไปก็มาจองซื้อผ่าน หก ธนาคารตัวแทนหลักวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับนี่คือหลักๆของตัวพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่สองนั่นเองนะครับ อย่าลืมไปจองซื้อกันนะ ใครสนใจนะครับ ลองดูรายละเอียดนะครับ ได้นะใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมมีทิ้งรายละเอียด เบสิกเอาไว้ แล้วก็คำถามนะครับ สามารถดูผ่าน channel เราได้นะ มีคำถามมากมายเกี่ยวกับพันธบัตรที่คุณควรรู้นะครับ ซื้อพันธบัตรนะครับ หนึ่งล้านสองแสนบาท อายุ ห้า ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกัน ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะ สาม เดือนจะได้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่ง เดือนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยให้รับ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า บาท สามสิบสี่ สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ เก้าพันเจ็ดสิบสาม บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ เก้าพันเจ็ดสิบสาม บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ รวมอัตราดอกเบี้ยตลอด ห้า ปีคือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทโดยประมาณนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น หนึ่งล้านสองแสน บาท บวกอัตราดอกเบี้ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาท เป็น หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากการซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรนะครับ ออมทรัพย์นะจะมากันในทุกๆวันนะครับ จนกว่าแคมเปญนี้จะหมดนะ ก็คงจะประมาณ เดือนสิงหาเนี่ยแหละ เพื่อคาดการณ์ว่าถ้าเราซื้อพันธบัตรเท่านี้จะได้ดอกเบี้ยโดยประมาณเท่าไหร่นะครับ เป็นการคำนวณด้วยตัวอย่างนะ ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับ มีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับ เอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมด เพราะนั้นไม่เชื่อนะครับ ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจ มีหมายสารปลอม มีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วห้ามมันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่ามันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำมาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อ ไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับ เมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับ อ้าง อ้างนู่นอ้างนี่ อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่ อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับ พยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จัก แม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับ อย่าสแกนใบหน้า สงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับ ปรึกษาลูกก่อนนะ อย่าทำตาม